ค่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเช่นเคยเนาะนะคะวันนี้แอดก็มี3ตำลาวมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะลาวสตาร์ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ตำลาวนะคะมีตำไทยผสมไหมนะคะ วันที่12นะคะลาวสตาร์เนาะรางวัลที่ออก703นะคะ703นะคะเข้าที่เด่น3เนาะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น3นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าหลุดไปเนาะ ล่างนะคะ555มาทำไม555นะคะ หลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนลาว VIP นะคะ384 384เข้าที่เด่น3เข้าที่เด่น8นะคะและก็วิ่งรูดที่8เนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะโอ้ยเจาะข้ามไปเพื่อนๆจ๋านะคะ เข้าที่เด่นนะคะ3ตัวเลยเนาะเพื่อนๆจ๋าเข้า โอ้ไม่ใช่สีไม่มาเนาะเข้าที่เด่น3และเด่น8นะคะส่วนตัวเจาะแอดเจาะหลุดไปเพื่อนๆจ๋านะคะแต่ถ้าใครหยิบยก8เข้าไปเป็นแนวทางแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนล่าง63ค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น6นะคะและก็เด่น3อยู่ใกล้ๆกันเลยเพื่อนๆจ๋า มีใครหยิบไปใช้เป็นแนวทางกันบ้างหรือเปล่าเนาะส่วนตัวเจาะนะคะแอดเจาะหลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋า61 64พะนะ63ข้ามไปเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวเด่น6และ3อยู่เคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันเลยนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าหยิบจับกันไปเป็นแนวทางกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ เนาะเราก็ไม่รู้เขาจะมาตัวไหนนะคะ3รอบเนาะแอดก็ให้ได้แนวทางนะคะ ตัวไหนที่แอดคำนวณได้แอดก็มาแบ่งปันเนาะเพื่อนๆจ๋าก็เจาะไม่เข้าแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน ลาวสตาร์วีนะคะ033เนาะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น3นะคะเข้าที่เด่น3เนาะทั้ง2ตัวเลยนะคะส่วนตัวเจาะไม่มานะคะเพื่อนๆจ๋าตัวเจาะเราหลุดไปเนาะ ส่วนล่างเหมือนล็อกอีกแล้วนะคะ84เนาะเพื่อนๆจ๋าก็เข้าที่เด่น8นะคะวิ่งรูด8เนาะใครหยิบยก84นะคะ รูด8เนาะแอดก็ยินดีด้วยนะคะอ้าวสีไม่มาเนี่ยเพื่อนๆจ๋านะเข้าเฉพาะเด่น8นะคะตัวเจาะเราหลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้เมื่อวานนี้ได้เฉพาะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะส่วนตัวเจาะข้ามไปเพื่อนๆเอ้ยน่าเสียดายมากเลยค่ะ น่าเสียดายมากๆนะคะนี่น่าจะเป็น64เนาะน่าจะเป็น64เนาะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราตามต่อกันจ้ะ อย่าเพิ่งท้อเพื่อนๆจ๋าเราตามต่อนะคะวันนี้เราอาจจะมีเฮก็ได้เนาะ นะคะ ก็มันหลายรอบเนาะเพื่อนๆจ๋าเราก็ไม่รู้เขาจะมาตัวไหนเนาะหลายรอบนะคะก็ใช้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ แนวทางวันที่ 13 นะคะ ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แอดก็ให้ 4 ตัวเด่นด้วยกันเนาะ ก็ขอให้มาทั้ง 4 ตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็ขอให้มานะคะ ตัวเด่นนะมีเด่น 2 เด่น 3 เด่น 5 และเด่น 9 นะคะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ชอบก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ ขอไปที่ 2 และ 9 นะคะ วันนี้แอดรู้สึกชอบ 2ไหมเพื่อนๆจ๋ารู้สึกชอบ 2 นะ ไม่รู้ 2 จะมาไม่มานะคะ ไม่รู้จะมารอบไหนด้วยแหละนะคะ ตัวเลขก็อยู่ในกระดานนี้เนาะ ตัวที่แอดชื่นชอบก็มี 90 97 24 นะคะ 4794 นะคะ นี่ 2 นะคะ 2529 นะคะ ก็ชอบนะคะ ชอบ 2 รู้สึกชอบ 2 นะคะ ไม่รู้จะมาไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ อย่าลืมทุกครั้งต้องไปกลับจ้า 6 และ 9 ตัวตัวเดียวกันนะคะ ถ้าตาม 6 ขอให้กลับหัว 6 เป็น 9 ถ้าตาม 9 ก็ขอให้กลับหัว 9 เป็น 6 เช่นกันนะคะ ก่อนจากกันแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางกันทุกๆท่านเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ขอบพระคุณมากมากนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ